ก็คือ อยากให้ นักเรียน มีความสุข มีความสุขก็จะส่งไปที่ outcome outcome ก็คือมีอาชีพที่ดี เป็นสัมมาอาชีวะ ทำงานกับเพื่อนร่วมงานได้อย่างมีความสุข อยู่ครอบครัวอย่างมีความสุข และแล้ว ก็มี impact สังคม ก็จะเป็นสังคม ที่ไม่แตกความสามัคคี อยู่กันอย่างมีเหตุมีผล แบบเอื้ออาทรต่อกัน นี่แหละครับ คือสิ่งที่ มีคุณค่า จากการเรียนการสอนแบบ CC ซึ่งว่าที่จริงแล้วการ เรียนการสอนแบบนี้ถ้าใครเรียนวิชาครูมา เกิดขึ้นตั้งแต่100 ปีที่แล้ว โดยจอห์นดิวอี้เป็นผู้นำเสนอ นะครับ
ครับก็ส่วนนี้เป็นส่วนของ Real Classroom ครับซึ่งเราต้องการ Real Classroom ครับ เราต้องการ Real Classroom ให้มันเกิดขึ้นว่าเราเห็นว่า Real Classroom เป็นสิ่งที่ดีมากในความคิดเราครับ ซึ่งกระบวนการนี้จะได้เด็กอย่างนี้แน่นอนครับ Real Classroom แต่ว่าทำไมวันนี้ผมต้องมาพูดเรื่องของ IT ที่ต้องมาพูดเรื่องของ IT ครับ ซึ่งสิ่งที่ ผมสนใจนะครับ ก็ออกแบบสไลด์นี้นะครับ เดี๋ยวผมขอพูดเองแล้วกัน โอเค ก็ ในส่วนของสไลด์นี้นะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าส่วนของการนำ IT ครับเข้าไปใช้ในเรื่องของการเรียนรู้นะครับ สิ่งแรกที่ผมใช้ IT ครับไม่ใช่เพราะตัวบังคับ สิ่งแรกที่ผมใช้ IT ไม่ใช่เพราะผมเรียนคอมพิวเตอร์ครับ สิ่งแรกที่ผมใช้ IT เพราะว่าผมมี limitation หรือผมมีข้อจำกัด ผมจึงต้องใช้ IT ครับ ข้อจำกัด ที่ท่านอาจารย์ได้ถามมาก็คือเรื่องของเวลาครับ จะเอาเวลาไหนไปหาเด็กครับ ผมไม่มีเวลาไปหาเด็กแล้ว ซึ่งมันไม่น่าเป็นอาจารย์นะครับ <laughs> ถ้าพูดอย่างนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี่คือ limitation ทุกคนมี limitation หมดครับ ในส่วนเรามาดูส่วนของเราก่อนผู้ให้บริการครับ limitation ของเราก็คือหนึ่งเรื่องของสถาบันสถานที่นะครับ ว่าเรามี infrastructure พร้อมไหม ดีไหม กล้าลงทุนไหม ครับ ในเรื่องของงบประมาณกล้าลงทุนไหม ที่จะเอามา ใช้จ่ายกันเพื่อให้ได้ real classroom ที่แท้จริงนะครับ ก็สิ่งที่สำคัญครับ มีเงินก็ใช่ว่าจะทำได้ทุกอย่างนะฮะ เรายังขาดนี่ครับ ครูเนี่ยจำนวนพอไหมครับต่อหัวนักเรียนนะครับ มหาลัยอื่นเขาสอน 20 คน มหาลัยเราสอน 400 คนนะครับ ผมเนี่ยสอน 400 คนนะครับ ต่อหัวนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นสมรรถนะครับผมโอ้จบแค่ป.โทเองนะฮะมีศักยภาพพอไหมที่จะสอนเด็ก ให้ได้ดีนะฮะทั้ง 400 คนเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมนะครับซึ่งนี่คือ limit ของเราครับตอนนี้นะฮะ ที่นี่มีผู้บริหารหลายท่านนะครับก็นำเรียนตามนี้ครับ แล้วก็ส่วนของผู้รับบริการสิ่งที่ขาดไม่ได้คือว่าเราจะรู้ว่าคุณภาพของการนำเข้ามันต่างกันอยู่แล้วนะครับเราก็จะเป็นน้อยใจครับนี่คือ limit ของเรานะครับ ส่วนล่างคือ IQ นะครับ EQ CQ คือ culture นะครับวัฒนธรรมต่างกัน culture นะครับคิดเองอันนี้คิดเองครับอาจารย์คำนวณคิดเองครับไอ้นี่ครับสำคัญสุดเลยสำหรับผม time ครับ เวลาเรามีเวลานักเรียนมีเวลาครับ พอนักเรียนมีเวลาเรามีเวลาให้ ทำยังไงเราถึงจะ นำไอทีเข้ามาช่วยในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของสถานที่นะครับ อันนี้ก็วัตถุประสงค์ของการนำไอทีเข้ามาครับซึ่งของเรานะครับตัวแดงนะครับก็คือ inner source นะครับเรามี เรียกว่ามีทรัพยากรครับที่ จำกัด หรือไม่ก็ไม่รู้ครับหรืออาจจะมีทรัพยากรที่เยอะมากดีมากเจ๋งมากนะครับที่จะนำมาใช้ครับซึ่งทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยถ้าเราสามารถนำไปสู่ IT ไปวางไว้บน IT ได้จะดีมากครับซึ่งผมเห็นอาจารย์5ท่านมาพูดนะครับแล้วก็เห็นอาจารย์ที่อยู่ข้างในนำเสนอเนี่ย โปเชครับเราน่าจะมีเอาซอสเฮ้ยมีซอสที่เป็นของตัวเองครับ มีซอสที่เป็นของตัวเองมันดีมากเลยครับ แบบโอ้โหให้อาจารย์มาอ่านกลอนนะครับอย่างผมคงไปอ่านกลอนไม่ได้ใช่ไหมให้อาจารย์อ่านกลอนเข้าไปในเทปอย่างเงี้ยครับเข้าไปในเทปเงี้ยแค่ฟังก็มีความสุขแล้วครับยังไม่ต้องเรียนภาษาไทยแค่ฟังผมก็นอนหลับแล้ว นะครับมันเป็นสิ่งที่ดีมากเรามีทรัพยากรที่สมบูรณ์พอสมควรนะครับแต่ว่า ข้อจำกัดของเราก็คือเรายังมองไม่เห็นทรัพยากรเหล่านี้นะครับซึ่งเรามาเจอกันวันนี้ครับทำคอปวันนี้แล้วก็มีไอทีอย่างผมอย่างคณะไอทีอย่างคณะคอมพิวเตอร์อย่างคณะครุศาสตร์เนี่ยสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับแต่ว่าเราจะยังไม่มองฮะเรามามองนี้ก่อนเราจะเห็นว่า ส่วนของ out classroom ครับมีเยอะมากเลยครับในโลกใบนี้ มีเยอะมากๆถ้าเราสามารถเรียนรู้ out classroom ได้ครับเราไม่จำเป็นต้องมี real classroom เลย หมายความไปเรียนกับคนอื่นนะครับไปเรียนอินเทอร์เน็ตไปเรียนกับออกฟอร์ดอย่างผมเนี่ยไปเรียนครับ ก็ดาวน์โหลดวิดีโอมานั่งดูนะครับแล้วก็เอามาแอบสอนตาม <laughs> สอนตามเขาแล้วให้เด็กเราฟังเพราะเด็กเราฟังภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ สิ่งนี้เยอะมากครับผมมีโอกาสไป ฟัง เกาหลีครับเกาหลีเขาทำ e-learning 70% ครับของการสอนครับเป็นอะไรที่โอ้โหฟืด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 เลยนะครับเขามา present อยู่งานวันก้านะครับผมไป present พอดีงานวันนั้นผมก็เลยเข้าคลาสเข้าไปครับ ก็เขาก็พูดไปครับว่า e-learning มันดีอย่างงู้นดีอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายเขาให้ถามครับมันไม่มีใครถามนะ ไม่มีใครถามผมก็เลยถามครับถามด้วยภาษาอังกฤษโง่ๆที่ผมไม่ค่อยเป็นเนี่ยนะครับคำถามที่ผมถามก็คือว่า เกาหลี มีโอ้ classroom เพียบเลยอ่ะผมอยากไปเรียนอ่ะ ผมถามคำถามว่า ถ้าผมมีถ้ามหาลัยถ้าผมเป็นถ้าผมมีเงินนะฮะเป็นเจ้าของมหาลัยครับมีจำกัดนะ ถ้าผมจะเอาไปลงทุนเนี่ย ผมจะลงทุนกับอะไรหนึ่ง ให้เลือกนะครับคือหนึ่งลงทุนให้นักเรียนไปเรียนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ไปเรียนเอา classroom ครับ ให้จบๆไปครับกับสองครับ ถามว่าหรือผมจะสร้างบทเรียนด้วยตัวเองครับ คำตอบเขาก็บอกว่าควรจะผสมกันนะครับก็คือว่าในระดับต่ำเนี่ยเราก็ควรจะสร้าง ตัวบทเรียนของเราเองนะครับเพราะเด็กเด็กอาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับแต่ว่าในระดับปโทปเอกเนี่ยก็คือ เอาเงินไปลงทุนในพวกนี้ดีกว่าเราไม่ต้องสร้างสื่อให้เขาเราให้เขาไปใช้สื่อที่มันโคตรดีครับโอ้โห คนไทยทำไม่ได้ก็มีครับบางสื่อมันเจ๋งมากเลยนะครับราคาแพงหูฉี่เลยถ้าไปลงทุนนะครับดีกว่านะครับแต่ว่าเราก็จำเป็นต้องมีครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมต้องจำเป็นต้องมีนะครับในระดับต่อไปนะครับซึ่ง เบื่อครับหิวข้าวไหมครับ เดี๋ยวจะรีบก็ได้ครับโอเคครับในลักษณะของการใช้ไอทีในการเรียนนะครับก็จะมีส่วนที่เรามองเห็นชัดๆนะก็คือหนึ่งของ simulation ชุดฝึกปฏิบัติการ เกม chatting movie interactive อะไรอย่าง movie นี่เราเข้าใจนะครับก็คือวิดีโอนะครับ ก็ดูวิดีโอกันมาบ่อยแล้วนะอาจจะเอาอัพขึ้นไปที่บนอินเทอร์เน็ตเฉยๆนะครับ interactive ก็อาจจะมีการตอบโต้ทันทีนะครับทีนี้เรามาดูส่วนของ simulation อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อย่างเช่นสไลด์นี้นะฮะ สไลด์นี้เป็นคล้ายๆกับ simulation เครื่องบินนะครับแต่ว่า เดี๋ยวจะอัพไว้ให้ดูกันนะเป็น simulation เครื่องบินครับก็คือว่าสามารถขับเครื่องบินได้โดยใช้โปรแกรมครับ ไม่ต้องไปขับจริงๆครับเพราะมันแพงใช่ไหมฮะศักยภาพไม่ถึงอยู่แล้วนะครับก็เขาสร้างโปรแกรมขึ้นมาเขาเรียกว่าFighting Simulation X นะครับ ก็จะมีกิจกรรมเหล่านี้ครับเพราะว่าบางทีมันใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนที่2นะครับ ชุดฝึกปฏิบัติการครับ ผมยกตัวอย่างเคมีฮะ เคมี โปรแกรมนี้ชื่อว่า Crocodile Chemistry ครับ ทดลอง ในคอมพิวเตอร์ครับ มีเนี่ยเราโหลดบีกเกอร์มาเอาอันนี้ปิดนะฮะเอาอะไรเสียบ แล้วมันทำเป็นโอ้โห โคตรเท่ครับเดี๋ยวไปลองดูครับถ้าเรามีเงินก็ซื้อมาเล่นสักตัวนะครับ <laughs> มีอะไรพอดีนะครับก็มันดีมากเลยครับมันเป็นสื่อที่เจ๋งมากเลยในความคิดผมนะสื่อนอกเนี่ยมันแบบมีพลังมากนะอย่างเงี้ยทำทดลองในคอมพิวเตอร์เลยนะครับเดี๋ยวจะเอาไว้บนเว็บนะในเรื่องของเกมนะบางมหาลัยเขาก็ใช้เรื่องของเกม เข้ามาช่วยนะครับเดี๋ยวค่อยดูในเว็บแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันรักษาเวลานะครับเรื่องของ chatting ครับทีนี้เรื่องของ chatting ใครแชทบ่อยบ้างครับ แม่ผมแชทบ่อยครับแม่พัชรินครับพ่อไม่เคยแชทครับแม่แชทบ่อยครับคิดถึงลูกหลายนะลูกไม่คุยด้วยครับ ลูกคนหนึ่งอยู่ออสเตรเลียครับลูกหนึ่งอยู่กรุงเทพครับลูกคนหนึ่งอยู่หน้าบ้านครับแต่แชทคุยกันครับ ไม่เดินมาหาผมนะผมก็เล่นคอมไปนะแม่ก็แชท โอ้โหมาหาละห่ำเลยครับ ผมว่าดีเหมือนกันนะคนแก่เนี่ยถ้าชอบไอทีนี้บ้าเลยนะครับถ้าชอบนี่บ้าเลยไม่นอนครับเมื่อวานผมทำสื่อนี่อยู่ก็มานั่งเล่นกับผม ไม่มีคอมเล่นก็เลยต้องมานั่งเล่นข้างๆผมนะพ่อไปประเมินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรื่องของ chatting ครับแชท